สวัสดีทุกท่านครับผมขวัญเชิงชายไลฟ์สดจากชมรมพระเนื้อผงมาตรฐานสากล เป็นรายการสอนดูพระเนื้อผงแท้ๆเชิญรับชมได้เลยครับ ลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเม็ดนี้ ได้มาพร้อมกลักเดิมๆแบบนี้ครับ แต่การใส่กลักมาแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าลูกอมเม็ดนั้นๆจะแท้นะครับ กลักนี้เป็นออปชั่นเสริมครับเหมือนการเลี่ยมเงินมานั่นแหละครับ ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความแท้หรือว่าเก๊ แท้หรือว่าเก๊นั้นเราต้องดูที่ตัวลูกอมครับเพราะว่าเห็นบ่อยบางทีลงโชว์ ถ่ายรูปลูกอมมาแค่รูป2รูปเท่านั้นเองครับนอกนั้นถ่ายกลักมา 3-4 รูปเลยครับ กลักนี้ของเก๊ก็เอามาใส่ได้ครับไม่ใช่เรื่องยากครับ สำหรับลูกอมเม็ดนี้นั้นแท้ที่จริงแล้ว ก็ไม่ได้อยู่ในกลักใบนี้ครับ ท่านลองดูสภาพของลูกอมเม็ดนี้ครับ มีผิวพรรณที่ค่อนข้างจะสึกกร่อนไปนิดหน่อยครับ แล้วก็มีน้ำมันว่านสีเหลืองแล้วก็สีชมพูขึ้นมาเต็มเลยครับ อันนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าลูกอมนี้ ผ่านการใช้มาแบบถูกสัมผัสผิวครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ถ้าลูกอมที่อยู่ในกลักจะโดนสัมผัสผิวครับ แล้วลูกอมเม็ดนี้ถูกใช้มาอย่างไรครับท่านดูครับบริเวณจุดนี้ฮะเห็นร่องตรงนี้ไหมครับ แล้วก็ร่องตรงนี้ครับ ด้านข้างก็มีร่องตรงนี้ครับ ด้านบนก็มีครับมีร่องตรงนี้ครับ ลูกอมเม็ดนี้ถูกถักลวดใช้มาครับเนี่ยฮะ บริเวณจุดที่ท่านเห็นสกปรกดำๆตรงนี้คือปมของลวดครับ เส้นลวดก็จะวิ่งมา ทุกทิศทางมาขดปมอยู่บริเวณด้านบนนี้ที่ท่านเห็นเป็นสิ่งสกปรกฝังอยู่เนี่ยครับ ไปดูอีกด้านหนึ่งของลูกอมครับ นี่ฮะอันนี้เป็นด้านตรงข้ามกับมุมเมื่อสักครู่นี้ท่านก็จะเห็นสนิมที่เกิดจากลวดถักซึ่งเป็นลวดเหล็กจะให้สนิมสีน้ำตาลแดงแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ก็จะมี3มุมตรงนี้แล้วก็มี4มุมตรงนี้ครับ แล้วก็จะมาขดปมอยู่ตรงนี้ครับแต่ตรงนี้ไม่มีสิ่งสกปรกอันนี้สันนิษฐานว่าปมนั้นอยู่ห่างจากเนื้อครับนี่ฮะอันนี้น่าจะเป็นด้านใต้หรือด้านบนก็ได้ครับ ส่วนตรงนี้จะมีปมอยู่นะครับอันนี้ปมอยู่ชิดกับเนื้อครับทำให้สิ่งสกปรกนั้นเขาก็จะฝังติดกับเนื้อกับผิวลูกอมแบบนี้ครับเนี่ยฮะแท้ที่จริงแล้วลูกอมเม็ดนี้นั้น ถูกถักลวดใช้มาครับ ส่วนกลักที่ได้มาด้วยเนี่ยก็เป็นออปชั่นเสริมครับ เพราะฉะนั้นการพิจารณาลูกอม หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนั้น กลักเงิน หรือว่าตลับเงินกลมๆเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวฟันธงเก๊แท้ครับเอามาใส่ที่หลังได้ครับ สวัสดีท่านสมาชิกที่เข้ามาใหม่รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ การดูลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนั้นดูไกลๆท่านดูนะครับเขาจะมีระดับของน้ำมันว่านสองสีคือสีเหลืองแล้วก็สีชมพูครับ น้ำมันว่านสีเหลืองนั้นเขาจะลอยอยู่ด้านบนเห็นไหมครับส่วนน้ำมันว่านสีชมพูนั้นเขาจะซึมอยู่ในเนื้อครับ พระหรือลูกอมที่มีสูตรการใช้น้ำมันว่านสีของน้ำมันจะเรียงแบบนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันว่านสีเหลืองมีโมเลกุลที่เล็กกว่าเคลื่อนที่ได้เร็วได้ไกลกว่าเขาก็จะอยู่บนสุดครับ ส่วนน้ำมันว่านสีชมพูมีโมเลกุลที่ใหญ่กว่าเขาจะอยู่ด้านล่างสีเหลืองอีกทีจะเป็นอย่างนี้ตลอดกาลครับสีเหลืองจะนำสีชมพูตลอดครับ เห็นไหมครับและก็จะเป็นแบบนี้ทุกจุดนะครับเนี่ยฮะ สีเขียวที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ของเก๊ก็มีทำเช่นเดียวกันครับเป็นการเอาสีมาแต้มแท้ที่จริงแล้วจุดนี้คือเศษของตะไบทองเหลืองที่ท่านเห็นสีเขียวนี้คือสนิมของทองแดงครับเพราะว่าทองเหลืองนั้นก็เกิดจากทองแดงผสมกับสังกะสีสนิมของสังกะสีจะเป็นสีขาวแล้วก็หลุดล่อนง่ายท่านมองไม่เห็นหรอกครับสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็จะเห็นสนิมสีเขียวของทองแดงแบบนี้ครับอันนี้ก็ไม่ใช่จุดฟันธงเก๊แท้นะครับเป็นมวล3ตามข้อ C อันนี้เป็นสูตรการสร้างครับ ทีนี้จุดฟันธงเก๊แท้นั้นมีอยู่2ข้อ หลักๆก็คือข้อ A การงอกของปูนและข้อ B ก็คือการซึมขึ้นมาของน้ำมันเราไปดูรูปจากกล้องไมโครสโคปกันดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็น มุมกระเทาะเป็นมุมหลบเป็นพื้นที่ต่ำท่านจะเห็นการงอกของปูนขึ้นมาชัดเจนเป็นผลึกแบบนี้ครับถ้าใครติดตามไลฟ์สดที่ผ่านๆมาท่านก็จะเห็นผลึกรูปทรงแบบนี้ในพระเนื้อผงทุกองค์ครับเนี่ยฮะผลึกเขาจะเหมือนกันครับ ดูหลุมนี้ก็มีเห็นไหมครับ ปกติการงอกของปูนขึ้นมาเป็นผลึกแบบนี้เขางอกทั่วทั้งเม็ดนั่นแหละครับ แต่บริเวณพื้นที่สูงที่โดนสัมผัสบ่อยๆนั้นผลึกของปูนเขาจะแตกหักออกไปครับท่านลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆบริเวณพื้นที่ที่โดนสัมผัสบ่อยๆก็ได้ครับท่านก็ยังเห็นริ้วรอยของผลึกปูนอยู่เห็นไหมครับแต่ก็จะเป็นริ้วรอยแบบสึกกร่อนไปครับไม่เป็นผลึกเป็นแท่งเหมือนในพื้นที่ต่ำเห็นไหมครับ กลับกันครับน้ำมันที่ซึมขึ้นมานั้นบริเวณพื้นที่สูงที่โดนสัมผัสบ่อยๆได้รับความร้อนบ่อยๆน้ำมันก็จะขึ้นมาจัดกว่าพื้นที่ต่ำครับเห็นไหมครับเขาจะกลับกันกับปูนนะครับ เป็นเพราะว่าบริเวณพื้นที่โดนสัมผัสบ่อยๆพื้นที่สูงนี้เมื่อโดนความร้อนแล้วเนื้อพระจะขยายตัวน้ำมันว่านก็แตกตัวได้ดี น้ำมันที่แตกตัวได้นี้จะซึมผ่านช่องว่างของเนื้อพระได้ดีครับทำให้ขึ้นมาบริเวณพื้นที่ที่โดนความร้อนหรือบริเวณพื้นที่สูงเนี่ยจัดกว่าบริเวณพื้นที่ต่ำครับเห็นไหมครับ และถ้าลองมองดูดีๆน้ำมันว่านนั้นเขาก็จะมี2สีอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วคือสีเหลืองกับสีชมพูในภาพนี้อาจจะไม่ชัดเจนว่าสีไหนอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างรอชมภาพต่อไปครับ ภาพนี้ก็จะชัดเจนท่านไล่ดูตามลูกศรของเมาส์บริเวณพื้นที่สูงที่โดนสัมผัสบ่อยๆเนี่ยจะขึ้นเป็นสีชมพูครับเนี่ยฮะ ส่วนบริเวณพื้นที่ต่ำที่ไม่ค่อยโดนสัมผัสเช่นแอ่งตรงนี้เนี่ยท่านจะเห็นน้ำมันว่านสีเหลืองเห็นไหมครับ เป็นเพราะว่าบริเวณพื้นที่สูงที่โดนสัมผัสบ่อยๆสีชมพูเนี่ยชั้นของน้ำมันว่านสีเหลืองนี่สึกออกไปแล้วครับท่านก็จะเห็นเนื้อชั้นที่2เป็นสีชมพูครับส่วนบริเวณพื้นที่ต่ำที่เป็นแอ่งนี้ผิวเดิมที่เป็นน้ำมันว่านสีเหลืองนี่เขายังอยู่ครับท่านเลยเห็นสีเหลืองแบบนี้ครับ ทีนี้บางท่านก็อาจจะงงอาจารย์ครับทำไมสีเหลืองเห็นในภาพนี้ไปอยู่ในแอ่งได้ครับเป็นเพราะว่าผิวของพระเนี่ยเขาไม่ได้สม่ำเสมอกันหรอกครับผมทำกราฟิกมาให้ท่านดูครับ นี่ฮะผิวของพระอันนี้เป็นภาพตัดขวางนะครับท่านดูครับจะมีบริเวณพื้นที่ที่สูงแล้วก็บริเวณพื้นที่ที่ต่ำครับอันนี้ทำให้ท่านดูในผิวเดิมๆที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับชั้นของน้ำมันจะเรียงแบบนี้ครับคือมีสีเหลืองอยู่ชั้นบนครับแล้วชั้น ล่างลงมาก็จะเป็นสีชมพูครับพอใช้ไปใช้ไปบริเวณพื้นที่สูงๆเนี่ยเขาโดนสัมผัสก่อนครับเขาก็จะสึกออกไปเห็นไหมครับ พอสึกออกไปชั้นสีเหลืองเนี่ยหายไปแล้วครับท่านก็จะเห็นพื้นที่สูงเนี่ยเป็นชั้นสีชมพูแทนเห็นไหมครับเนี่ยฮะ แล้วพื้นที่ต่ำท่านจะเห็นผิวเดิมที่เป็นชั้นสีเหลืองจุดดำๆก็จะมีสิ่งสกปรกอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยฮะใครเข้าใจตรงนี้แล้วรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดหัวใจมาให้ดูหน่อยครับจะได้ทราบว่าท่านเข้าใจเห็นไหมครับกลับมาที่ภาพเดิมฮะท่านดูฮะบริเวณพื้นที่สูงเนี่ยครับก็จะเห็นสีชมพูเห็นไหมครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ต่ำท่านจะเห็นสิ่งสกปรกแล้วก็น้ำมันว่านสีเหลืองซึ่งเป็นผิวเดิมๆครับเนี่ยฮะ ชัดเจนนะครับเรื่องระบบน้ำมันครับ อันนี้ถ่ายให้เห็นความหลากหลายของระบบน้ำมันท่านดูครับเขามีความเข้มมีความจางมีหลายโทนสีอย่างเช่นสีชมพูเนี่ยเขาไม่ได้มีสีชมพูแค่สีเดียวครับเขาก็จะมีสีชมพูไปจนถึงสีส้มหรือไปจนถึงสีม่วงก็มีครับเห็นไหมฮะอันนี้คือความหลากหลายของน้ำมันว่านแต่ละตัวครับ ซึ่งแน่นอนครับไม่ได้ใช้แค่ว่านแค่ตัวเดียวฮะอาจจะเป็นว่าน108หรือว่ามากกว่านั้นครับเพราะฉะนั้นสีของน้ำมันเขาก็จะแตกต่างกันแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ลักษณะของสีที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นการซึมขึ้นมาจากเนื้อนะครับของเก๊ก็แค่โปะสีลงไปครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะเห็นสีนั้นโปะอยู่บนผิวของลูกอมครับ และช่างก็ยังทำความหลากหลายของโทนสีแบบนี้ไม่ได้ครับถ้าเป็นสีชมพูส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นสีเดียวเลยครับดูง่ายครับแล้วสีที่โปะลงไปส่วนใหญ่จะไปอยู่ตามในร่องในหลุมครับเห็นไหมครับแต่ของแท้นั้นเขาไม่ได้อยู่ตามร่องตามหลุมนะครับส่วนใหญ่เขาจะขึ้นบริเวณพื้นที่สูงครับนี่ตรงไหนที่โดนสัมผัสบ่อยๆเขาก็จะขึ้นจัดครับยกเว้นบางจุดที่มีน้ำมันกระจายตัวอยู่ครับเพราะว่าการนวด ปูนกับน้ำมันให้เข้ากันได้ดีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้ากันได้ 100% หรอกครับน้ำมันว่านก็มีกระจายตัวเป็นจุดๆครับตามผิวตามเนื้อแบบนี้ท่านก็จะเห็นจุดของน้ำมันเนี่ยครับกระจายตัวอยู่ฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเห็นสนิมของทองแดงครับ นี่ฮะ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีพี่ธงชัยครับสวัสดีคุณทอมครับ สวัสดีคุณเดชาครับ สวัสดีคุณเพิ่มยีราฟครับ ไลฟ์เราคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรครับให้ถือว่าท่านเป็นบุคคลกลุ่มเล็กๆครับที่จะได้เรียนรู้ฝีมือการดูพระขั้นสูง แล้วก็ ท่านจะแยกฝีมือช่างระดับวิศวกรออกครับ เอาละครับเราไปดูรูปถัดไปนะครับ ความขรุขระของผิวลูกอมนั้นก็เกิดจากการงอกของปูนครับแต่ทีนี้การงอกของปูนนั้นเขาจะมีแพทเทิร์นอยู่ครับ โดยปกติแล้วผิวเดิมๆของลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเขาจะมีผิวบ่มปูนอยู่ครับลักษณะของผิวบ่มปูนเป็นยังไงครับผมได้แนบ รูปภาพผิวในลูกอมเม็ดเดิมๆมาให้ท่านชมด้วยครับเป็นอีกเม็ดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ผิวบ่มปูนเขาเป็นอย่างนี้ครับท่านจะพบเจอในลูกอมที่เม็ด ผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้หรือใช้มาน้อยมากๆเท่านั้นครับท่านดูครับลักษณะของเขาก็จะเหมือนกับแผ่นดินที่แตกระแหงนั่นแหละครับถ้าใครเคยเห็นนาข้าวที่น้ำระเหยออกไปหมดแผ่นดินผิวดินเขาก็จะแตกระแหงแบบนี้ครับทีนี้บริเวณที่เป็นแผ่นสีขาวๆเนี่ยเรียกว่าผิวบ่มปูนครับ ผิวบ่มปูนก็เกิดจากการทำให้พระหรือลูกอมเนี่ยแห้งช้าๆครับพอแห้งช้าๆยังมีความชื้นอยู่เมื่อปูนทำยากับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศก็จะเกิดเป็นผลึกของแคลเซียมคาร์บอเนตแข็งๆแบบนี้เป็นแผ่นๆแบบนี้ครับนานวันไปแผ่นที่มีความแข็งนี้เมื่อลูกอมมีการหดขยายตัวเนื่องจากความร้อนหรือความเย็นทำให้เกิดรอยแตก ระแหงแบบนี้ครับเป็นแผ่นๆเป็นเกล็ดๆแบบนี้ครับทีนี้การงอกของปูนนั้นเขาก็จะงอกขึ้นมาตามช่องว่างของรอยแตกเห็นไหมครับ นี่ฮะท่านดูครับตรงไหนที่มีช่องว่างนั้นท่านจะเห็นผลึกของปูนงอกสูงขึ้นมาครับเนี่ยฮะไล่ตามดูเมาส์ผมก็ได้ครับส่วนบริเวณที่เป็นแผ่นผิวบ่มปูนขาวๆเนี่ยเนื่องจากมีความหนาแน่นสูงน้ำวิ่งเข้าวิ่งออกได้ยากปูนก็จะไม่งอกบนผิวบ่มปูนครับเขาก็พยายามหาทางออกหาทางงอกโดยการงอกขึ้นมา ที่รอยแตกระแหงแทนครับเห็นไหมครับดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกภาพหนึ่ง ซูมใกล้กว่านี้ครับอันนี้เป็นอีกเม็ดหนึ่งนะครับที่มีผิวเดิมๆท่านดูครับบริเวณที่เป็นผิวบ่มปูนแผ่นขาวๆนี้เขามีความแข็งครับบล็อกน้ำไม่ให้วิ่งเข้าวิ่งออกปูนจะงอกได้ยาก ปูนก็จะงอก ขึ้นมาตามรอยแตกของแผ่นนี้แทนครับ พอนานวันเข้าเนี่ย ปูนที่งอกตามรอยแตกเนี่ยจะสูงกว่าผิวบ่มปูนครับ เห็นไหมครับชัดๆนะครับแบบนี้ฮะตรงนี้เห็นจุดของน้ำมันว่านสีชมพูกระจายตัวอยู่เห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นคนละเม็ดกันนะครับแนบภาพมาให้ท่านพิจารณาเฉยครับ เอาละครับกลับไปที่เม็ดเดิมของเราถ้าแบบนี้ท่านดูออกไหมครับว่าเคยมีผิวบ่มปูนอยู่ ปูนก็จะงอกขึ้นมาตามรอยแตกระแหงเหมือนเม็ดเมื่อสักครู่นี้แหละครับ แต่ว่าท่านดูครับเนื่องจากผิวบ่มปูนของเม็ดนี้ หายไปแล้วสึกไปแล้วเนื่องจากการใช้สัมผัสกับผิว ท่านดูครับผมก็จะวาดการงอก ล้อตามรอยแตกผิวบ่มปูนให้ท่านดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ กลับไปรูปเดิมนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะคราวนี้ท่านพอจะมองออกอย่างครับว่าตรงไหนเป็นรอยที่งอกล้อตามรอยแตกบ้างครับ ไปอีกทีนะครับ ปึ๊บ ดูนะครับตรงนี้ใครเข้าใจแล้วกดไลค์กดหัวใจมาดูครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับใครเห็น ความแตกต่างของตรงนี้แล้วกดไลค์กดหัวใจมาดูครับ ปึ๊บ เห็นยังครับอันนี้วาดให้ท่านดูนะครับ เมื่อท่านดูผิวแบบนี้จนชำนาญแล้วท่านสามารถที่จะฟันธงเก๊แท้ได้ครับเพราะว่าลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมผิวเขาก็จะมีแพทเทิร์นการงอกตามรอย แตกของผิวบ่มปูนแบบนี้เป็นช่องเป็นตารางแบบนี้ครับดูอีกทีครับปั๊บ กลับมาภาพเดิมครับปึ๊บ เห็นไหมฮะผมจะสลับไวๆท่านดูใหม่อีกครั้งนะครับ ใครที่ต้องการฝึกฝนก็แคปรูปภาพไปได้เลยครับแล้วก็ไปฝึกวาดเอาครับ ครับใครมองออกแล้วกดไลค์กดหัวใจมาดูครับ เนี่ยครับหลักการพิจารณาดูยังไงครับ ก็ดูครับตรงไหนที่มีปูนงอกขึ้นมาท่านจะเห็นเป็นเส้นสีขาวๆครับเนื่องจากปูนเดิมทีนั้นเขาจะมีสีขาวครับพองอกขึ้นมาแล้วเขาก็จะเห็นเป็นเส้นขาวๆแบบนี้ครับซึ่งการงอกแพทเทิร์นการงอกก็จะล้อตามรอยแตกครับ เห็นไหมครับตรงไหนที่เป็นเส้นขาวๆนั่นแหละครับ เห็นไหมฮะล้อตามรอยแตกร้าวเป็นช่องๆครับ เอาใหม่ครับดูอีกทีครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับ สวัสดีคุณ ทีเชษครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยครับสวัสดีคุณสอนจรยุทธ์ครับสวัสดีคุณจิตรกรครับสวัสดีคุณใหม่ท่าด่านครับ คุณเพิ่มถามว่า จุดดำเล็กๆคืออะไรครับอันนั้นเป็นฝุ่นครับถ้าไม่เป็นฝุ่นก็เป็นมวลสารประเภทกรวดหินดินทรายเนี่ยครับทีนี้ทรายเนี่ยเขาจะมีหลากหลายสีครับในธรรมชาติดูในภาพนี้ก็ได้ครับบางจุดนั้นเป็นสีส้มบางจุดเป็นสีดำครับแต่นี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนอาจจะตรงนี้ก็ได้ครับเป็นเม็ดทรายนะครับทรายเสกนี้ใส่ตามมวลฐานรองครับ ใส่ตามมวลสารรองตามธาตุสี่ครับคือธาตุดินครับเพราะว่าการทำพระหรือลูกอมเนี่ยจะต้องใส่มวลสารล้อตามธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมครับ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะประกอบด้วยธาตุสี่เนี่ยนะครับคือดินน้ำไฟลมครับแล้วก็จะเรียงแบบนี้นะครับไม่ใช่ดินน้ำลมไฟนะครับเป็นดินน้ำไฟแล้วก็ลมนั้นอยู่สุดท้ายเพราะว่าอะไรครับสิ่งมีชีวิตตอนก่อกำเนิดขึ้นมาทีแรกนั้นเป็นก้อนเนื้อครับเป็นของแข็งธาตุดินจากนั้นมีเลือดมีน้ำหนองไปหล่อเลี้ยงเป็นธาตุน้ำครับจากนั้นได้พลังงานความร้อนเป็นธาตุไฟครับ ผ่านไปสักพัก เมื่อสามารถหล่อเลี้ยงตัวเองได้แล้วลมก็คือลมหายใจนี่เป็นธาตุสุดท้ายครับเพราะฉะนั้นพระศาสดาเราพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกท่านไปอ่านได้เลยครับท่านจะพูดแบบนี้ครับคือดินน้ำไฟแล้วก็ลมครับแล้วทุกครั้งที่ท่านพูดที่ท่านตรัสนั้นจะเรียงแบบนี้ครับ สวัสดีคุณตีมีลาภครับ สวัสดีคุณบิ๊กครับ นั่นแหละครับใครมองแพทเทิร์นนี้ออกแล้วครับสลับให้ดูอีกรอบครับปึ๊บ ท่านไปฝึกนะครับท่านแคปรูปหน้าเปล่าๆที่ผมยังไม่ได้วาดเนี่ยครับแล้วก็ไปฝึกวาดครับ ฝึกวาดล้อตาม รอยงอกของปูนที่เป็นเส้นขาวๆเนี่ยครับตรงไหนที่เป็นเส้นขาวที่สุดนั่นแหละครับปูนงอกใหม่ที่สุดครับ อีกทีครับ รูปนี้ถ่ายให้เห็นหลุมครับเห็นไหมครับในร่องในหลุมท่านก็จะเห็นปูนงอกผลึกของปูนที่สมบูรณ์ครับ เห็นไหมฮะจากที่ผมเกริ่นไปข้างต้นแล้วว่าเม็ดนี้นั้น แท้ที่จริงแล้วไม่ได้อยู่ในกลักครับกลักนี้เอามาใส่ทีหลังครับแต่ใส่มาแล้วเป็นเวลาพอสมควรเหมือนกันดูจากอะไรครับดูจากสนิมของกลักที่เป็นเงินเนี่ยครับจะมีสนิมสีดำติดกับเนื้อลูกอมเห็นไหมครับ ท่านเห็นสีดำๆนี้อันนี้คือสนิมของเงินนะครับปกติโลหะทุกชนิดจะมีสนิมครับถ้าเป็นทองแดงโลหะ ทองแดงนั้นจะมีสนิมสีออกน้ำตาลออกแดงๆครับที่เห็นในพระหล่อที่เห็นสีแดงๆบางท่านเรียกยาขัดอันนั้นไม่ใช่ครับยาขัดไม่อยู่แล้วครับผ่านมาเป็น10ปี100ปีแดงๆนั่นคือสนิมของทองครับเพราะว่าการทำรูปหล่อนั้นจะต้องใส่โลหะที่มีศักดิ์ศรีครับโลหะที่มีศักดิ์ศรีที่สุดก็คือทองคำครับพอใส่ลงไปผ่านกาลเวลาไป ตรงนั้นที่เป็นทองคำน่ะ ก็จะมีสนิมขึ้นเป็นสีแดงครับภาษาวงการเรียกยาขัดครับ โลหะถัดมาเป็นเงินจะให้สีสนิมสีดำแบบนี้ครับถ้าเป็นทองแดงก็จะให้สนิมสีเขียวแล้วถ้าเป็นเหล็กก็จะให้สนิมสีแดงน้ำตาลแบบนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้ ถ่ายให้เห็นสนิมสีดำเป็นตัวบ่งบอกว่าก็ใส่กักมาเป็นระยะเวลาหนึ่งครับ แต่ไม่ได้ใส่มาตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่าสภาพผิวของลูกอมนั้นสึกไปแล้วก็มีน้ำมันว่านซึมขึ้นมาด้วยครับเนี่ยฮะเป็นตัวบ่งบอกว่าลูกอมนี้ถูกใช้แบบผิวเปิดครับ ซึ่งผมข้างต้นผมก็ให้ดูไปแล้วนะครับรอยถักลวดครับ อันนี้ให้ดูสนิมของรอยถักลวดชัดๆครับท่านดูความเก่าของสนิมครับสนิมนี้เราสามารถดูความเก่าได้ครับชั้นของสนิมที่เก่าจริงจะมีสีสนิมที่ซึมเข้าไปในเนื้อท่านจะเห็นสีส้มจางๆเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเห็นไหมครับ ถัดขึ้นมาชั้นบนสุด ท่านจะเห็นสนิมสีเข้มอันนี้เป็นจุดที่ติดกับเหล็กมากที่สุดเขาจะมีสีเข้มแบบนี้ครับ การใช้สนิมหรือสีมาแต้มก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นสีสนิมไปเลยครับสนิมจะไม่ได้ซึมเข้าไปในเนื้อครับที่ซึมเข้าไปในเนื้อนี่เป็นตัวบ่งบอกว่า โลหะที่เป็นเหล็กนี้ติดกับเนื้อมานานครับเห็นไหมครับ รอยเป็นทางนี้ก็คือรอยเส้นลวดนั่นแหละครับ ครับมาดูภาพรวมอีกทีครับลูกอมเม็ดนี้ไม่ได้อยู่ในกักมานะครับแต่เดิมครับถูกถักลวดใช้มาครับตรงนี้ เป็นรอยบุ๋มที่เกิดจากเส้นลวดเห็นไหมครับ เนี่ยครับร้อยมาทางนี้ตรงนี้ก็มีครับร้อยมาทางนี้ มุมนี้ก็มีครับร้อยมาทางนี้แล้วมาขมวดปมอยู่ตรงนี้ครับที่ท่านเห็นสิ่งสกปรกเยอะๆเนี่ยครับอันนี้คือรอยปมลวดครับมาขมวดอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ถ่ายอีกด้านหนึ่งครับด้านตรงข้ามครับก็จะเห็นลวดเหมือนกันครับเนี่ยฮะ เป็นสนิมที่เกิดจากลวด เหล็กครับนี่ฮะมา4ทิศทางแล้วก็จะมา พันเป็นปมที่ตรงนี้แต่เผอิญว่าปมนี้ไม่ได้ติดกับเนื้อลูกอมครับสนิมก็เลยไม่ได้ติดตรงนี้ครับ พันแบบลอยๆอยู่ครับ เห็นไหมครับอันนี้คือการดูร่องรอยการใช้การเก็บรักษาในหัวข้อ D ครับ หัวข้อย่อย D3 คือรอยที่เกิดจากลวดถักเก่าครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ